ตอนนี้นะครับช่างใหญ่ อยู่ที่หน้าโครงการ J-Biz นะครับ โครงการเสนา Development หรือว่า Property นะครับตอนนี้ ช่างใหญ่มาดูงานก่อสร้างครับ ซึ่งมี นักลงทุนเขาจะมาลงทุนนะครับ ให้ช่างใหญ่ ได้บริหารงานนะ ห้องที่ช่างใหญ่ ได้ แนะนำให้นักลงทุนเขาลงทุนก็คือห้องนี้นะครับ เป็นเฟสที่เท่าไหร่นะ เป็นล็อกที่เท่าไหร่เฟสที่เท่าไหร่
เฟสสุดท้ายแล้วค่ะบ้านเลขห้อง191ค่ะ
อ๋อห้อง191ใช่ไหม นะครับก็เป็น กำลังจะมุงหลังคาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะกำลังขึ้นชั้นสุดท้าย
อ๋อก็คือมีทั้งหมด1ชั้น
สามชั้น
2ชั้น3ชั้น4ชั้นหรือว่า1ชั้น2ชั้น3ชั้นอันนี้ก็เรียกว่าชั้นลอยนะ แล้วก็ ทั้งหมดจะเป็น หลังคานี่เป็นคานเลยใช่ไหมครับ เป็นคานปูนเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็จะวางเหมือนเมื่อกี้อะค่ะที่เห็น อันนั้นนะคะขึ้นไปแล้วก็วางเหล็ก
จะวางเหล็กใช่ไหม เอาวางเหล็กขึ้นไปนะครับ ด้านหลังก็ทุกอย่างก็เหมือนกันกับที่โครงการเขาทำอยู่นี่นะครับ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ10-20 ยูนิต
ใช่
นะครับก็อยากจะซื้ออยากจะลงทุนติดต่อคุณอะไรเอ่ย
กิฟต์ค่ะ
คุณกิฟต์ นะครับเจ้าหน้าที่ ที่ปรึกษาฝ่ายการขาย
ใช่
หรือว่า
<laughs>
เซลล์นั่นเองนะเรียกสั้นๆครับ
ใช่ค่ะเข้ามาที่โครงการได้เลยค่ะ
ก็ ตอนนี้เรามาตอนอากาศโพเพใช่ไหม 4-5 โมงเย็น
ประมาณ 5 โมงค่ะ
นะครับ ครับก็ทาง พี่ๆนะครับที่เขาผู้รับเหมาเขาก็ ทำงานกันขยันขันแข็งนี่เขาเลิกงานกี่โมงเนี่ย เป็นงานเหมาใช่ไหมหรือไง
เป็นผู้รับเหมาโดยค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าเขาก็ทำของเขาไปเรื่อย
ใช่
ยิ่งอากาศเย็นๆนี่เขาก็
<laughs> แต่ว่าน่าจะมีเวลาช่วงเวลาอยู่ค่ะไม่ได้ดึก
อ๋อไม่ดึกมากนะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะส่ง
ครับ นะครับ ก็อยู่ตรงข้าม ซักแห้งอบรีดนะ หาง่ายครับหาง่าย นะครับ ทางเข้า หมู่บ้านนะครับ เจทาวน์นะด้านซ้ายนะครับด้านขวาก็จะ เป็นอาคารพาณิชย์นะ ตรงข้ามหมู่บ้านเจทาว กำลังก่อสร้าง ชมแล้วนะครับช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงนะครับจะ มาถ่ายคลิป ให้ทุกคนได้ ทราบกันนะครับ กลับแล้ว go home วันนี้ก็ขอบคุณนะครับโชเฟอร์คุณจิ๊บนะ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับขอให้สวยๆเฮงรวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
มีแฟนหล่อๆรวยๆด้วยตามใจด้วย